สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าพามาชมกับรถกระบะอึดถึกทนนะคะ รุ่นนี้นะคะเขาว่าอึดมากเลยนะคะทุกท่านนิสสันบิ๊กเอ็มจอโค้งค่ะ รถยนต์ปี 97 นะคะ เป็นตัวพิเศษค่ะ ราคา 75,000 บาทนะคะ พวงมาลัย power ติดรถค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะโฉมนี้รุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีค่ะ รถเข้าไร่เข้าสวนได้นะคะ ใช้งานหนักไม่หวั่นนะคะทุกท่าน สีสันรอบคันตามรูป ยางดีทั้ง 4 เส้นค่ะ ภายในสวยสะอาดนะคะ ด้านหลังลอนกระบะตามนี้เลยนะคะ เครื่องดีค่ะ น้ำไม่ดันไม่ไอนะคะ คัสซีสวยไม่ผุไม่ดามค่ะ เกียร์เข้าชิดไม่มีหลุดนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เฟืองท้ายดีไม่หอนนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ ภาษีพรบปี 67 เอกสารชุดโอนมีครบค่ะ สนใจนะคะ 75,000 บาทไปดูรถไปทดลองขับกันได้แถวอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะคะ เน้นโทรคุยติดต่อกันโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน ไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ ทางแอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ